สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกนะครับ กับเลขเด่นรายวันกับอาจารย์วันเดอร์ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับเลขเด่น เลขมงคลประจำวัน ในการนำไปเสี่ยงโชคหวยฮานอยนะครับ